ครับสวัสดีครับสำหรับท่านที่ใช้รถ BENZ VITO อยู่นะครับ ช่วงล่างเดิมๆที่มาจากโรงงานก็เป็นที่ทราบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากท่านอยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มๆนั่งสบายนะครับ เกาะถนนหนึบนิ่งนะครับ นี่คือตัวโช้คอัพเดิมๆนะครับ ที่เรามาอัปเกรดใหม่นะครับ โดย สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ใช้โช้คเดิมมาจากโรงงานนะครับ อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ จะเพิ่มค่า rebound นะครับ และค่า compress นะครับ ให้สามารถ control สปริงได้ดีนะครับ ก็สร้างความนุ่มนวลหนึบนิ่งให้กับรถ BENZ VITO คันนี้ได้นะครับผมครับ นี่คือ BENZ VITO นะครับสำหรับท่านที่ใช้ BENZ VITO อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายนะครับ มาที่เมิร์ด 4x4 นะครับ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ แล้วโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ มาอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับโช้คอัพตัวนี้นะครับ พอใช้ไปสามารถซ่อมเป็นอะไหล่ได้นะครับผมครับ ตรงนี้จะเป็นฝาแบบเปิดปิดซ่อมเป็นอะไหล่ได้นะครับ นี่คือโช้คอัพหน้าหลัง 4 ตัวเดิมๆที่มาจากโรงงานที่เราทำการอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ ที่จะทำการติดตั้งในตัวรถ BENZ VITO คันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งนะครับโช้คอัพคู่หน้านะครับ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับโช้คเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ modify สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ทำการติดตั้งในรถ BENZ VITO คันนี้นะครับ ท่านที่ใช้รถ BENZ VITO อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆมาที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับผมครับ ครับนี่คือ โช้คอัพเดิมๆนะครับ อัปเกรดใหม่นะครับ โดยของออสซี่นะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ สามารถเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารนะครับ ลดอาการสะเทือนอาการโคลงได้ สำหรับท่านที่ใช้รถ BENZ VITO นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆนะครับ มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ นำโช้คเดิมนะครับ มา modify สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมครับ เป็นโช้คแก๊สผสมน้ำมันนะครับ ครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับโช้คอัพเดิมนะครับที่มา modify ใหม่นะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับสำหรับรถ BENZ VITO นะครับ ที่จะสร้างความนุ่มนวลหนึบนิ่งในการนั่งโดยสารนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับผมครับ ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ครับด้านหลัง BENZ VITO นะครับ เราก็จะทำการติดตั้งโช้คอัพนะครับ ที่เรานำของเดิมอัปเกรดใหม่นะครับ คู่กับสปริงเดิมๆนะครับ นี่นะครับ สินค้าเรารับประกันให้ 1 ปีนะครับ สามารถ control สปริงได้ดีนะครับ เนื่องจากว่าโช้คอัพตัวออสตัวนี้นะครับ คือเราปรับค่า rebound ค่า compress ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการนำโช้คเดิมนะครับของโรงงานนะครับ มาอัปเกรดใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ BENZ VITO นุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ด 4x4 ครับผมครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ อัปเกรดใหม่นะครับ ในรถ BENZ VITO นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ BENZ VITO อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ดได้นะครับ ครับถ้า สำหรับท่านที่ใช้ BENZ VITO นะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนะครับ คือ BENZ VITO เนี่ยเวลาขับขี่เจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยอาการกระเทือนกระแทกจะมีเสียงดังครับ สังเกตนะฮะเสียงจะเงียบเลยฮะเราวิ่งนะครับ บนถนนเนี่ยที่รอยตะเข็บเนี่ยที่ถนน เนี่ยฮะเดี๋ยวเราเหยียบฝาท่อดูนะครับ เสียงเบาเยอะเลยครับผม อาการโคลงอาการโยนหายครับ เมื่ออัปเกรดที่ร้านเมื่อ 4x4 ครับนี่ครับ เนี่ยหลุมนะฮะ สังเกตนะฮะนี่ฝาท่อนะครับ เห็นไหมฮะเสียงยังไม่มีเลยครับ คอสะพานนะครับผมครับ นี่แหละครับ คือเรานำโช้คเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยนะครับ มาอัปเกรดใหม่นะครับ โดยเพิ่มค่า rebound ค่า compress นะครับ แรงดึงแรงต้านนะฮะให้ matching กับสปริงเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้ช่วงล่างของ BENZ VITO นั่งนุ่มนวลสบายขึ้นเยอะนะครับ ลดอาการสะเทือนอาการโคลงได้นะครับ นี่คือ BENZ VITO ที่มาอัปเกรดช่วงล่างที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ BENZ VITO อยากอัปเกรดช่วงล่างนะครับ มาที่เมิร์ดนะครับ รับประกันว่าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับผมครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะวิ่ง รอยปะถนนที่ ผิวจราจรนะครับ เสียงจะเบาครับ ถ้าของเดิมจะมีเสียงสะเทือนขึ้นมาห้องโดยสารนะครับ นะฮะเดี๋ยวดูนะครับอะไรเนี่ยครับรอยปะสีขาวเนี่ยครับ นะครับ สังเกตฮะ นะครับ เสียงเบาเยอะฮะเห็นไหมครับ ครับเสียงเบาครับ อย่าลืมนะครับ BENZ VITO นะครับอย่าอัปเกรดช่วงล่างมาที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ